สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะฮะผมหมอณัฐวัฒน์ทางช่องดูดวงส่องฟ้าโชคชะตาราศีวันนี้ก็มาวิเคราะห์ชี้โชคนะครับชาวราศีพฤษภหรือลัคนาราศีพฤษภนะครับ ในวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 ของท่านนะครับและเป็นแนวทางนะครับชุดเลขดวงดาวนะครับมาดูตำแหน่งกันก่อนนะครับว่าชาวราศีพฤษภตอนนี้เป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็มีดาวราหูกุมตลอดอยู่แล้วในเรื่องของงานทั้งนั้นนะครับและจะมีทั้งดาวหลายๆดวงที่จะเข้ามาตีโกนภพสุภะต่างถิ่นต่างแดนนะฮะ ในเรื่องงานการต่างแดนอะไรเป็นต้นนะฮะหรือรอคอยการริเริ่มใหม่หนึ่งตำแหน่งนะครับผม แล้วก็ ปัจจัยหนึ่งเราก็มองว่าดาวเจ้าเรือนการเงินดาวพุธเห็นไหมฮะยังตกในภพอริอยู่นะฮะอยู่บ้านดาวศุกร์ศุกร์ก็เป็นตำแหน่งของตัวเจ้าตาอยู่แล้วนะฮะชุดนี้ ยังเรียกว่าทำมุมกันอยู่นะฮะทำมุมตีโกนกันอยู่สามารถที่จะแบบว่า ชาวราศีพฤษภเนี่ยสามารถที่จะเรียกว่าถือเกณฑ์หลักนะฮะดาวของ เขาก็คือ6 8ไว้ในช่วงจังหวะหนึ่งนะครับ หนึ่งจังหวะสังเกตนะครับว่าดาวพุธเนี่ยก็อยู่บ้านดาวศุกร์อยู่ดาวศุกร์ก็มีอิทธิพลนะช่วงระยะนี้ของชาวราศีพฤษภ ของท่านนะครับ และปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งนะครับว่าดาวราหูเนี่ยกลุ่มดวงชะตาและก็มีดาวพฤหัสที่กำลังจะเข้ามานะฮะ เห็นไหมครับผมก็เลยยืนหลักไว้ก่อนว่า8ดาวราหูนี่แหละ เป็นดาวที่เกี่ยวเรื่องด้านเสี่ยงโชคเราก็ยืนเมนไว้นะฮะดาวราหูที่กุมตามด้วยดาวเกตที่อยู่กันมานานแล้วนะครับเห็นไหมฮะ แล้ววางตำแหน่งดาวเห็นไหมผมวางตำแหน่งดาวเนี่ย แล้วก็มีดาวพฤหัสนะครับที่ย้ายมา ไม่นานนะครับดาวพฤหัสย้ายมา สัมพันธ์กันนะฮะกับดาวเกตแล้วก็ไปโยกกับ ดาวราหูนะครับ อันนี้คือดาวราหูกับดาวศุกร์ก็ยังโยกกันอยู่เห็นไหมครับคุณจะได้แบบประมาณนี้เลย นั้นดวงดาวค่อนข้างที่จะหลากหลายด้านการเสี่ยงโชคของชาวราศีพฤษภนะฮะ ทำให้มีชุดดาวค่อนข้าง หลากหลายเหมือนกันสังเกตนะครับว่าชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดตีโกนจังหวะหนึ่งใช่ไหมก็จะเป็นชุดตีโกนของเขาอันนี้ก็ชุดตีโกนของเขา นั้นดาวเกตกับดาวพฤหัสก็เข้ามาใกล้กันอีกเห็นไหมครับสัมพันธ์กันแล้วอยู่บ้านของดาวเสาร์ด้วยเห็นไหมครับผมยังวางตำแหน่งนี้ให้เลยเห็นไหมฮะ เนี่ยหนึ่งจุดนี้แล้วก็1กับ4เนี่ยเป็นดาวที่เรียกว่า อยู่เขาเรียกว่าวันนั้นดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ย ของตัวชะตาไปอยู่บ้านดาวศุกร์เนี่ยก็เจอกับดาวอาทิตย์ด้วยปัจจัยนี้ก็ยังให้แบบว่า เรียกว่าระหว่าง1กับ4เนี่ยจะเป็นตัวแปรอยู่ซีกนี้กันหรือเปล่าเขาจะอยู่ซีกนี้กันหรือเปล่าเห็นไหมฮะผมจะแบบ8 8 6 4ไปก่อนเหมือนเดิมชุดของเดิมๆเขาแต่ว่า4เนี่ย ยังมาตกอริอยู่ไงผมก็ยังไม่ได้ว่าชัดเจนมากนะฮะ สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ เลยน้ำหนักไปให้ทิศทางแบบว่าตรงนี้ครับ ผมจะให้ไปเลยเนี่ยชุดอย่างเงี้ยอันนี้เข้ามุมดีกว่า หมายความว่าพฤหัสกำลังจะเข้ามาก็ต้องมาเจอกับดาวเกตเห็นไหมแล้วก็ไปตีโกนกับดาวพฤหัสเห็นไหมครับแล้วก็ ดาวศุกร์ก็ยังตีโกนกับดาวพฤหัสด้วยถือว่าเป็นเชื่อมต่อกันหมดนะสำหรับชาวราศีพฤษภนั้นคุณจะเสี่ยงโชคแบบหลักการง่ายๆคือว่าคุณจะชอบแบบว่า5 5 6คุณจะไป5 6 9อย่างเงี้ย5 6 8อย่างนี้ก็ได้นะฮะ หรือจะเป็นเลขใกล้ติดกันอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมฮะคุณจะไปหา5 5 9 7หรือ5 7 9ก็ยังวนอยู่อิทธิพลของดวงดาวเช่นกัน สำหรับนะฮะชาวราศีพฤษภทุกท่านที่กำลังจะเสี่ยงโชคนะครับปัจจัยเดียวที่มองอยู่กับชาวราศีพฤษภด้านโชคลาภก็คือผมมองว่าดาวราหูที่กลุ่มตัวท่าน ถ้าท่านมีเรื่องโชคก็มาจากอิทธิพลดาวราหูทั้งนั้นให้คุณนะครับ นั้นด้านเสี่ยงโชคอาจจะเรียกว่ามีสัญชาตญาณหรือการเสี่ยงที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่า เรียนรู้เร็วในเรื่องการจับคู่ดาวหรือเรียกว่ามีเซนส์หรืออะไรอย่างนี้นะครับมีสัญชาตญาณประมาณนี้สำหรับชาวราศีพฤษภในด้านเสี่ยงโชคของคุณนะฮะ อ่ะตรงนี้แล้วดูนะครับว่าคุณจะชอบหรือเปล่าระหว่างแหมมันเชื่อมต่อกันจริงๆระหว่าง4ดวงดาวนี้ถูกต้องไหมครับแต่ดาวดวงนี้ไม่ได้เชื่อมต่อหรอกดาวเสาร์เพียงแต่ว่าอยู่5 9เนี่ยอยู่บ้านดาวเสาร์เขา นี่คือจุดนั่นแหละฮะ นะนั้นเลขก็ประมาณนี้นะครับชาวราศีพฤษภในเรื่องของชุดดาวสามารถที่จะจับชุดกันนะครับว่าจะชอบ แบบไหนหรือตรงใจหลายๆท่านหรือเปล่านะครับ อ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะด้านการเสี่ยงโชคและเป็นแนวทางเรื่องของดวงดาวด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ